เช้านี้ฉันกับลูกสาวคนโตน้องมิวก็พากันตื่นตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบพุ่นเด้เพราะว่าหยังตีมื้อนี้เฮาก็มีภารกิจละเบิ่งหญิงลูกชายเหมือนสิฮู้ว่าแม่สิต้องไปตอนเช้าน่ะแม่ฟ้าวตื่นมาปกติดินแดนยังบ่ทันได้ตื่นแต่เช้าปานนี้เด้เพิ่นก็ตื่นมาส่งแม่กับเอื้อยฉันก็ได้กระซิบกลางหูว่าบักหลาสามมื้อที่แม่บ่อยู่บักหลาให้เป็นคนหูผู้ดีอย่าแผลงฤทธิ์ใส่ย่าเด้อแม่สิไปหาเงินมาให้บักหลาเว้าอยู่นี่ก็สะอึกสะอื้นได้หญิงบ่แม่นไผสะอึกสะอื้นได้ฉันเนี่ยแม่ค่ะคิดฮอดลูกชาย <laughs> เพิ่นก็นอนฟังเสียงแม่อ้อแออ้อแอได้หญิงโอ้ยฉันบ่อยากไปแฮงแต่ก็ต้องไปค่ะเพราะว่าหยังตีก็คือจังว่านั่นล่ะใบบ่เขียบออกมาซื้อแพมเพิร์สบ่ได้เด้ <laughs> สัวสิออกจากบ้านได้สูอีหลากอีเลียก่อนหอมลูกชายอยู่นั่นล่ะสูยังบ่ทันได้อยากไปเนาะคิดฮอดอีกอย่างก็เทิงย่านย่านหยังว่าตีย่านดินแดนแผงฤทธิ์เพราะว่าหยังตีพ่อปู่กับแม่ย่าฉันอยู่นำกันสองคนแล้วแบบว่าย่านเราบ่มีเวลาเฮ็ดหยังแหมเทิงเราสิตากข้าวพร้อมจังซี่นะหญิงมันสิอุจุอาจาหลายอย่างแต่ว่าแม่ย่าฉันก็บอกว่าเราเอาอยู่เอาอยู่ที่ไปว่าฉันก็โทรหาเบิดมื้อคือเก่าอ่ะ <laughs> ฉันเป็นห่วงจากนั้นเวลาก็ประมาณเกือบตีห้ายี่สิบฉันกับน้องมิวก็ได้ออกเดินทางค่ะมื้อนี้ก็สิขับพี่เฉากล้วยไปไว้สนามบินมื้อนี้เฮาสิมีภารกิจไปไสว่าติก็สิเดินทางไประยองค่ะก็ไปไร่สดนั่นล่ะไปบ้านน้องอาร์ตมาฮอดสนามบินขอนแก่นก็ทำเวลาได้ดีค่ะเวลาประมาณเจ็ดโมงตรงก็สิจอดพี่เฉากล้วยไว้นี่ละสามมื้อตอนขับรถมาแม่นบ่อ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็บอกฉันเด้เวลาจอดรถน่ะเช็คเบิ่งรถดีๆเด้อลืมนั่นนนนี่บ่พอแต่มาฮอดจอดถึงสนามบินแม่นบ่ฉันก็ฟ้าววิดีโอคอลไปหาผัวเลยค่ะเธออีหยังมันดังตีตีตียาวๆไว้สิล่ะ <laughs> อ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็เลยว่าออกมาจากบ้านนั่นน่ะตอนนั้นน่ะมันมืดแม่นบ่เปิดไฟหรี่แม่นบ่หรือว่าเปิดไฟตารถแม่นบ่ฉันเลยบอกว่าแม่นค่ะนางก็เลยบอกว่านั่นล่ะมันสิได้อยู่สองแม่ลูกคันกลับมาแบตสิเบิดว่าติว่ามาฮอดสนามบินสิเกิดอีหยังขึ้นก็ตามแต่ก็ตามอย่างค่ะก็ต้องมีนมให้ลูกชายกินกับปั๊มนมแล้วเนาะฮอดเวลาปั๊มแล้วบอกเลยฉันสิบ่ยอมตกรอบในการปั๊มนมแม้แต่นิดเดียวค่ะแต่ว่าหญิงเอ้ยวุดวิดแห้งปั๊มนมประมาณเจ็ดโมงสิบนาทีแล้วประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้าขึ้นเครื่องค่ะย่างไปขึ้นเครื่องเวลาประมาณเจ็ดโมงห้าสิบห้าโอ้ยแต่ว่ามื้อนี้การบินไทยเขาก็ประกาศว่าต้องนั่งรถบัสไปขึ้นเครื่องอีกหม่องนึงจังซี่นะเพราะว่าหยังตีเครื่องมันจอดบ่ได้ฉันก็ถามน้องมิวเนาะหนูมันต้องทำยังไงบ้างลูกมันต้องจังสันจังสี่ลูกสาวฉันนำทางเบิดเลยเด้ค่ะเพราะว่านางเคยมาขึ้นก่อนฉันแล้วเนาะนางวางได้หูบ่เดี๋ยวก็ถามเขาเองแหละแม่แต่ไม่รู้น่ะพุ่นเด้บอกเลยว่าทริปนี้ลูกสาวเป็นคนนำทางค่ะจากนั้นก็โทรหาทางบ้านโทรหาดินแดนน้อยดินแดนน้อยก็แพงลิดนิดน้อยยาก็เอาอยู่อยู่เอาอยู่ที่ไปว่ากินข้าวนี่แล่นกายเอาจังซี่นะแม่ยาฉันจ้อยค่ะ <laughs> แล้วแม่ฉันคุณนายทองเดือนก็ได้โทรหาค่ะเพราะว่าแล้วรู้ว่าสองแม่ลูกเดินทางกันสองคนแล้วก็เป็นห่วงจังซี่นะและนี่ค่ะเวลาเกือบแปดโมงก็ได้เวลาเครื่องบินออกแล้วอุ้ยหญิงฉันตื่นเต้นบอกค่ะครั้งแรกในชีวิตได้นี่ในการขึ้นเครื่องบินลูกสาวฉันหันมาวางได้หูบ่อ่ะแม่จับมือหนูไว้นะถ้าแม่ตกใจว่าซั่นว่าโอ้ย safe zone ของฉันน้องมิวนะ <laughs> บอกเลยว่าไปใส่มาใส่มีลูกสาวคนโตผู้นี้อุ่นใจค่ะบ่ต้องห่วงเวลาประมาณเก้าโมงตรงเฮาก็ได้มาฮอดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะแต่ว่าตอนอยู่สนามบินขอนแก่นเนาะมันก็บ่ได้ใหญ่เนาะมันก็ย่างไปพ้อมองหันมองนี้มันก็ไปเทอเลอเทอเลอเลยแม่นบ่แต่พอมาฮอดสนามบินสุวรรณภูมิบาดที่นี่ฉันก็อึ้งอีกรอบเพราะว่าหยังตีหนูแล้วเฮาออกทางใดบัดนี้ไปจังใดมาจังใดนางวางได้หูบ่มาแม่ตามหนูมาน้องมิวนำทางตลอดเลยค่ะน้องมิวนางวางได้หูบ่แม่ก็สังเกตก็จำคนที่ลงเครื่องพร้อมเราไงเขาเดินไปทางไหนก็ตามเขาไปทางนั้นแหละว่าซั่นว่า จากลงเครื่องมาก็ย่างออกมาบ่ไกลบ่ไกลส่วนสิฮอดทางออกแต่ว่าน้องอัดกับบูบินก็รอรับค่ะเบิ่งสองพี่น้องนี่พ้อกันโอ้ยแล่นกอดกันว่าซั่นหญิงแล้วน้องมิวน่ะน้องอัดนั่งจำได้ว่าตอนลูกฉันขาหักที่มาเที่ยวรอบก่อนแม่นบ่ที่พากันไปนอนโรงแรมอยู่พัทยาน่ะนางเห็นตึกสูงๆแล้วนางบอกว่าแม่เกิดมาหนูไม่เคยเห็นตึกแบบนี้เลยนะถ้ากรุงเทพคงจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมเกิดมาหนูไม่เคยเห็นกรุงเทพนาอัดเพิ่นจำคำหลานเว้าตะกี้ได้บาดที่นี่วางใดหูบ่พ่อตาหับพวกฉันจากสนามบินแล้วปะน้าอาจจะพาไปกินข้าวที่กรุงเทพว่าซั่นว่าระหว่างทางที่ไปกินข้าวน้องอัดก็พาขับผ่านตึกใบหยกเนาะน้องมิวเห็นน้องมิวกรี๊ดว่าซั่นหญิงดีใจบ่คักแต่ว่าบ่ได้กินข้าวอยู่หั่นดอกว่าก็มากินข้าวอยู่แถวๆอีหยังนี่แถวๆสุขุมวิทบ่เส้นทันอีหยังก็อาบาซี่อาบาซี่อีหยังเนี่ยฉันจำบ่ได้ <laughs> อยากสิบอกว่าร้านอาหารที่มามื้อนี้เป็นร้านอาหารจีนค่ะบรรยากาศดีบ่คักแล้วเบิ่งน้องมิวเห็นตื่นตาตื่นใจน้องวางได้หูบ่แม่เราไม่ต้องกินข้าวหรอกเรามานั่งดูวิวแค่นี้ก็พอว่าซั่นว่าแค่นี้ก็ตื่นตาตื่นใจแล้ว <laughs> แล้วเบิ่งปากก็บอกว่าบ่หิวเด้พอตะน้ำแตงโมมาดิดูจุบเอาจุบเอาจากนั้นน้องชายเพิ่นก็ support เสนอเมนูเอื้อยบักดีเลยเด้พี่มิวพี่มิวต้องกินบะหมี่เห็ดนะอร่อยมากเลยว่าซั่นบูบินว่าน้องมิวก็เลยว่าโอเคโอเคเอาน้ำบูบินนี่บะหมี่เห็ดเนาะเมนูโปรดนางนางก็กินเอากินเอาพ่อน้องมิวบัดนี้ซิมเบิ่งสองสามคำบ่แม่นหยังได้สูอีน้อยๆนี่กินได้ซ้ำนี่ก็เพราะว่าหยังว่าติฉันพาลูกสาวฉันออกมาแต่เช้าหลายหญิงบ่ทันได้กินอีหยังเพราะเขาแจกของบนเครื่องบินมันก็สิเป็นพายมันม่วงแม่นบ่ก้อนบักใหญ่น้องมิวซัดเบิดค่ะก็อิ่มตัวบัดที่นี่ <laughs> พอมาฮอดร้านอาหารก็กินบ่ค่อยได้บัดนี้โอ้ยเสร็จแม่เบิดแม่ก็ใส่พลังงานในการปั๊มนมหลายเนาะสูแม่ก็กินเอากินเอาค่ะพวกเธอคิดเบิ่งของเจ้าของก็ถ้วยหนึงของลูกอีกก็ถ้วยหนึงแล้วก็ accessory ที่น้องอัดสั่งมาอีกแล้วบัดนี้น้องอัดวางได้หูบ่กินไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เผาผลาญเพราะว่าเราปั๊มนมมาสั่นว่าเดี๋ยวมันก็ย่อยแม่นบ่ละน้องตอนนี้น้ำหนักค้างอยู่สองโลผู้ได้หญิงคันฉันเอาออกสองโลนี่ได้นี่ก็สิซ้ำตอนยังบ่ทันได้ท้องเลยแต่ว่ามันคือยากแต่ละเพราะว่ายังตีกินอิหยังก็แซ่บค่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่ามื้อนี้เฮากินก่อนกลับไปบ้านจังลดลูกเพจก็สิว่าเอาลดจังได้แนวกินอยู่บ้านแห่งแซ่บคัก <laughs>